อร่อย
เป็นไง
จีจ๋าจีจ๋าจริงๆประเด็น
จริงเหรอ
จริง
เย้
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็มาอยู่กันที่
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน
เกษตรศาสตร์
ต้องบอกก่อนเนาะว่าเราเป็นใครแนะนำตัวกันก่อนค่ะ
ชื่อพีมครับ
ชื่อเพลงค่ะ
ชื่อโอ๊ตค่ะ วันนี้จะมาพาทุกคนไปดูของกินรอบมอ แล้วห้าร้านที่เราคัดมาเนี่ย เราคัดแบบชอบอ่ะก็เลยไปไม่มีอะไร แต่ว่าเด็ดแน่นอน
คือบางร้านเนี่ยหลายคนที่อยู่มานานก็อาจจะยังไม่รู้เนาะหรือ
ใช่คือบางร้านถ้าจะเป็น top secret
แล้วตอนนี้คือเราอยู่ตรงไหนนะพี่โอ๊ต
เราอยู่ที่ประตูพหลนะคะ หรือว่าหน้าหอประชุมใหญ่นั่นเอง
คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า
ร้านแรกที่เราจะพาไปกันเนี่ยจะเป็นร้านอะไรก็รอติดตามกันได้เลย
ใช่
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้าน
กูยำ
กรูยามต้อง
ตำแหลก
ตำแหลก
แหลก
คือร้านเนี้ยต้องบอกเลยนะน้องๆว่าตั้งแต่รุ่นเจแล้วเนี่ยเป็นร้านที่ยอดนิยมมากเป็นร้านยำแบบนึกต้องนึกถึงเป็นอันดับต้นๆเลยของเด็ก่เกษตรนะคะแล้วเดินทางมาเนี่ยก็สะดวกสะดวกถูกไหมน้องเพลง
ใช ใช่ค่ะ ถ้าสมมติมาจาก บี ที เอส ก็มาจาก บี ที เอส สายน้ำก็เดินเข้ามา เดินตรงมาเรื่อยๆก็จะเห็น
เดินเรื่อยๆได้นะคะ
ก็เจอ
ก็จะอยู่ตรงโฮมวิลเลจหรือถ้ามีรถส่วนตัวก็มีที่จอดรถตรงลานจอดรถข้างหลังร้านนะคะ
ฟูวิลเลจ
อ่าวันนี้เราสั่งอะไรเมนูยอดฮิต
มีเมนูอะไรบ้าง
signature เนี่ยมาช่วยกันยกซิ
signature ก่อน
ยำรวมนะคะ
เออ
ทุกคนเชื่อไหมห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทได้ทุกอย่าง
มันจะมีอะไรบ้างแซลมอน
มีแซลมอนปูปลาหมึกมีหอย
อ่า
มีหมูยอมีไส้กรอก
อืมไข่แดงเค็ม
อันนี้อร่อยมาก
เมนูต่อไปน้องพีเมนูอะไร
อันนี้เป็นหมูยอไข่แดงเค็มเนาะสำหรับใครที่แบบว่าอยากกินเฉพาะอะไรเงี้ยก็จะมีให้เลือกด้วยเหมือนกัน
ใช่
ฝั่งนั้นฝั่งนั้น
อันนี้นะคะหมูสามชั้นทอดนะคะเข้ากับยำซะจริงๆเลย
ชอบที่เขามีกระเทียมเนี่ย
น้ำลายไหลแล้วต้องลองชิมแล้วไม่ได้ละ
มาค่ะ เราก็จะกินคู่กับข้าวเหนียว
อ่ะงั้นเรากินหมูยอไข่แดงเนาะ
เอาเลย ลองชิมใช่
อืม หมูยอคือแบบเนี่ยคือหมูยอจริงๆอะไร
ดิฉันจะกินแซลมอนเยอะๆค่ะ
หิว
อร่อยจริง
สุด
อันนี้ก็ยังเป็นร้านยำอันดับหนึ่งในย่านมอเกษตรอยู่ดีที่เรายกให้
กินบ่อยมากมาที่มาสองคนก็กินนะครับ
ชอบกินชอบกินยำมาก
อันนี้นะคะอะไรครับน้องเพลง
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ปลาหมึกค่ะ
เอาได้เลย
กุ้งค่ะ กุ้งดิบ
กุ้งสดมีทั้งกุ้งสดกุ้งดิบนะคะ
เรียกกุ้งดิบ
ๆกุ้งสุก
กุ้งสดกุ้งสด
ก็จะมีกุ้งสดกุ้งสุกกุ้งดิบ
กุ้งสด
นะ ค่ะ น้องเพลง
อะไรคะพี่โอ๊ต
น่ากินกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปกินกันนะมามากิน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 เย้
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันพี่โอ๊ต
Qing Long Tea Room
แล้วมันอยู่ตรงไหนเอ่ยแถวแถวรอบมอเราเนี่ย
เนี่ยจริงๆอ่ะหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าเรามีคาเฟ่เนาะซึ่งเขาจะแบบตกแต่งมีความจีนจีน Chinese เนาะน้องพีมเนาะมันติด ทำไมวะ
ถามว่าอยู่ที่ไหน อะไรนะ
อยู่ตรงข้ามมอเกษตรนะคะฝั่งงามวงวานนะคะ
อืม
ตรงพรีเมียมเรโทรนี่เองอยู่ในอยู่ในคอนโดเลยใช่ใกล้ๆมากเดินข้ามมาได้เลยนะคะ
ใกล้ๆ ละแวกละแวกนี้เนาะ
ตรงฝั่งงามวงวานประตูหนึ่งนะ จากคาเฟ่เนี่ยมันจะมีความเป็นจีนๆเนาะอย่างที่บอก
จริงๆ
tea room จุดเด่นเขาก็จะเป็น tea เลย อย่างอันเนี้ยชายอดน้ำค้างนะคะ เป็นแบบว่าชาเย็นดับร้อนชื่นใจนะคะ อ่าอันนี้นะคะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตามธาตุนักษัตริย์ที่เขาทำมาเลยเป็นสมุนไพรจีนตามธาตุนักษัตริย์ซึ่งอันเนี้ยคือธาตุไฟนะฮะ
อืม ดินน้ำลมไฟหิน
ใช่หิน
อืม อันนี้เป็นไฟเนาะเขาก็จะมีเป็นวัตถุดิบต่างๆ
ใช่
ที่ mix ลงไปอย่างอันนี้จะเป็นเบอร์รี่
แล้วก็สมุนไพรจีน
อ่า
ตามนี้ฮะ
ส่วนอันนี้นะคะ signature เลย ชาหยกแปดเซียนนะ แปดมีแปด ชาหยกแปดเซียนถูกแล้ว มีดอกไม้เต็มไปหมดเลย มือขอบอะไร ทีนี้นะคะดมดมกลิ่น อืม หอมมากหอมมาก
หอม
เดี๋ยวเรามาชิม อ่ะ แล้วอันนี้อะไรนะ มีขนม
อันนี้เป็นแมคคาเดเมียนั่นเองสูตรจากทางร้านนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่ารสชาติมันเป็นยังไงกันบ้าง
อืม อ่ะ
อ่าได้เดี๋ยวเสิร์ฟชาก่อน
เดี๋ยวพี่รินชาก่อน อ่ะ น้องพีม พร้อมกันนะ พร้อมกันค่ะ
ได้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 เราต้องชนกันนะอ่า
เสีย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  ชิงเฮอชาค่ะอ่ะ
มันคืออะไรพี่โอ๊ต
แปลว่าดื่มเชิญดื่มชา
อ๋อ
ชิงเน้นชิงจั่วชิงเฮอชา อุ้ยหอมมาก
คือมันหอมกลิ่นดอกไม้เนาะจากอันเนี้ย
หอมมากเนาะ
ด้วยวัตถุดิบที่เขาเตรียมมาด้วยอะไรต่าง
อืม อากาศเย็นในคาเฟ่เนี่ยมีแอร์ อากาศเย็นแล้วก็มาจิบชานะฮะ มีทั้งชาเย็นชาร้อนแล้วแต่ชอบเลยนะคะ
ๆแล้วแต่ชอบด้วยเหมือนกัน
อ่ะ ไหนลองเป็นตัวเค้กซิอ่ะ
แมคคาเดเมียอ่ะพี่โอ๊ตคนละช้อนโอเค
อ่ะแมคคาเดเมีย ชอบ พี่ขออนุญาตนะ
โอเค เราตรงนี้ด้วย
อืม
นุ่มมากอืม
มันมีความ signature แบบ มันจะไม่เหมือนที่อื่นเนาะ ตัวด้านบนอ่ะ มันไม่หวานเกินไป มันกำลังพอดี
ใช่มันกำลังพอดีชอบนะ
อร่อยมากเลยค่ะ ต้องลองสั่ง
นี้เราก็มาถึงหน้าร้านข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่เจ๊อ้วนนะคะ
ข้าวมันไก่เจ๊อ้วนเนาะ
นะคะ
เป็นข้าวมันไก่ชื่อดังเลยตั้งแต่แบบว่าโอ้อยู่ปีหนึ่งก็ได้ยินชื่อเสียงแล้วเนาะ
ใช่
แล้วเด็กเกษตรทุกคนนี่ต้องมากินเลยเนาะ
โอ้นานแล้วเนาะ ร้านเนี้ยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะประเด็น
จริงเหรอ
จริง
แล้วเพลงเคยมากินไหม
เพลงเคยมากินแล้วก็เลยกลับมาซ้ำไง
อ่ะ
มันก็ต้องแนะนำไง
แน่นอนว่าจุดเด่นอ่ะก็คือข้าวมันไก่เนาะ มีทั้งข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอด แล้วนอกจากนี้ยังมีแบบเป็ดพะโล้ด้วยเนาะ
ใช่ แล้วก็มีพวกซุปต่างๆ สไตล์จีน มีร้านน้ำ อารมณ์ชานมไข่มุกอะไรเงี้ย ก็คือครบครันเลยตรงนี้ ฝั่งตรงข้ามก็มีขนมหวานอีก จบที่เดียว
งั้นเดี๋ยวมาลองชิมกันดีกว่าค่ะ
มาค่ะ
เริ่มเลย เอาอยู่นี่ คือมันกรอบแล้วก็น้ำจิ้มนะคะตัดกับไก่ทอดพอดีเลย อร่อยมาก
อย่างไก่ต้มเนี่ย ไก่ไม่เหนียว ดีอย่างหนึ่งคือเขาไม่ทุบให้แบนลองชิม
ขอลองชิมไก่ต้มแล้วกัน
อ่ะ ลองชิมเลย
ขออนุญาตนะ
<laughs> ลองชิมเลย
เรา เราตรวจโควิดกันมาแล้วนะคะไม่ต้องกลัว
เออ ใช่
เดี๋ยวละ
มันไม่ได้นุ่มขนาดนั้นเนาะ แต่แบบ
ขอเคี้ยวก่อน
มันมีความพอดี
ขอเคี้ยวก่อนขอเคี้ยวก่อนยังไม่ได้แดกเลยน้องบอก
ไม่เคี้ยวไม่ได้
คือเหมือนกับว่ามันมีความจุยซี่เล็กๆเล็กๆเออมันเป็นในเชิงนั้น
อืมอืมค่ะค่ะ
แล้วไก่ทอดเป็นไงอ่ะน้องพีม
ไม่ได้กิน อร่อยนะ
อันเนี้ยเด็กๆเด็กน้อยน่าจะช่อบเนาะมันกินง่าย
ใช มันกินง่าย มันกินง่ายมากกว่า
ประเด็นน้ำจิ้มอ่ะไม่เผ็ดเกินไป
เดี๋ยวกินต่อแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านล้อเกวียนค่ะ
ค่ะ
ร้านนี้นะคะมันอยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เลยลง บี ที เอส ถึงเลยนะคะก็เป็นร้านอาหารอีสานซึ่งเป็นที่ชื่นชอบโปรดปรานของนิสิตเนื่องด้วยจากแบบรสชาติที่อร่อยราคาไม่แพงแล้วก็บรรยากาศที่เป็นกันเองค่ะดูได้เลย
ใช่ แล้วดูราคาเขาแบบหกสิบ
ราคาไม่แพงนะคะไม่
ราคา
เออ
แพงจริง
ที่เข้าถึงเข้าถึงทุกคนสามารถ่เข้าถึงได้
ใช
แต่ฉันเคยกินครั้งหนึ่งอ่ะเก้าร้อยกินกับเพื่อนสี่คน
ไม่เราเคยออกคนละสี่ร้อย
อันนั้นก็คือขึ้นอยู่กับกระเพาะของแต่ละคนเพราะว่าเราเป็นคนพวกกินเยอะนะคะ
เออ
เราจะสั่งเมนูอะไรบ้าง
เป็นเมนูเด็ดที่เด็กเกษตรหลายคนอาจจะยังไม่รู้แต่ว่าเมนูนี้อร่อย่มากก็คือเมนู
ใช หมึกกรอบไข่เค็ม
อร่อยมากเดี๋ยวเราไปดูเป็นยังไงกัน
จริงต้องลองกินดูก็ตอนนี้นะอาหารมากันหมดแล้วมาดูกันก่อนมีอะไรกันบ้างน้องอันเนี้ยหมึกกรอบไข่เค็ม
ไฮไลท์เลยน้องพีม
เนี่ยใช่แบบ crunchy
เออคันชี่มากแบบ
ห่วงมากนะเมนูเนี้ยแต่ว่าอยากแชร์ให้ทุกคนเห็นจริงๆอยากต้องลองเลยนะถ้ามาที่นี่
ใช่ใช่ เป็น signature ถ้าจะเป็น signature สำหรับเราแล้วอ่ะอันนี้คืออะไรพี่เบง
กุ้งแช่น้ำปลาคือที่นี่เด็ดมากแล้วดูกุ้ง
จัดจ้าน
ยั่วยั่วปังปังปัวปัวเลยนะอะไรบ้าง
อันนี้เป็นตำซั่วนะคะมาร้านอีสานก็ต้องกินส้มตำนะคะก็ดูปริมาณก่อนกินทั้งโต๊ะอ่ะ
กินให้ ก็อันนี้คือปลาปลาหมึก เนี่ยค่ะ
หมึกบ้างอ่ะเป็นเป็นหมึกอย่างนี้เลยหมึกสดเลย
ดูได้
คือไม่ว่าราคาจะขึ้นยังไงเขาก็ยังใช้หมึกแบบเนี้ยตลอดเลยนะแล้วคือปริมาณอะเยอะมากใช่
เยอะแล้วจบด้วยปีกไก่ทอดเบาๆ
เป็นเมนูที่ทุกคนบอกเอ๊ะอะไรทำไมต้องแนะนำแต่เด็ด
เฮ้ย ลองชิมดู
ต้องมาลองอันนี้คือเด็ดเด็ดมากเดี๋ยวเราเรามาลองชิมกันดีกว่า
ตักใส่โต๊ะมากันนะ
อืม
เป็นไง
จีจ๋าจีจ๋าจริง
ตื่นเลยใช่ไหมคะ
ตื่นเลยค่ะ
สีหน้าเปลี่ยนแล้วนะสีหน้าเปลี่ยนแล้ว
มันอร่อยคนกินเผ็ดอะปกติแต่เพลงกินกลางๆแต่คนที่ไม่กินเผ็ดอะต้องสั่งเขาไม่เผ็ดมากนะเพราะว่าเขาทำมาจัดจานมาก
มาฝั่งเราเดี๋ยวเราต่อที่หมึกกรอบ อืม มันนัวมันนัวมาก
มันยังไงครับ
ไหนไหนไหน
มันแบบ มันครันช์มันนัว
คือมันเป็นปลาหมึกทอดกรอบเนาะ
อืม
มันคือชุบชุบใช่ปะชุบแป้งกรอบแล้วก็ ไข่เค็ม
คุณไม่ผิดหวังเลยเหรอปลาหมึกเนี่ยชุบแป้งทอดมันกรอบแล้วมันก็จะมีความเค็มและไข่เค็มที่มาลงตัวมาก love ที่สุดเลยต่อไปกุ้งสิ ไอ้อดกินกุ้งแพ้กุ้ง
เฮ้ย
กินไม่ได้
ตัวไม่เล็กเลยนะคะขออนุญาตใช้มือเลยนะคะที่ฉันบอก สดกุ้งสดน้ำจิ้มคือแล้วก็ต่อไปเป็นตำซั่ว
สดชื่นใช้คำนี้
สดชื่น
fresh
โดนปลาร้าเข้าไปสดชื่นเลย
สดชื่นมากเนาะอร่อยใช้คำว่านัวอร่อยหมด
อืม คือในราคาเท่านี้แล้วปริมาณเท่านี้คือคุ้มเรามากี่รอบก็เป็นอย่างนี้
คุ้ม
อันนี้อันสุดท้ายนี่ค่ะไก่ทอดจะเรียกว่าอะไรไก่ทอดใบเตยได้ไหมมันมีใบเตยอะ
ไก่ทอดสักอย่าง
ปีก
ไก่ทอดสักอย่างปีกไก่ทอดอ่ะ
เออ ปีกไก่ทอด
อืมอร่อยมันออกหวานอะ
อืม อืม อืม
หวานไม่ใช่หวานแบบหวานมากหวานอะไรนะ
มันไม่ได้หวานแบบตะโกนนะมันเป็นหวานแบบติดลิ้น
ปรุงกำลังดีมาก
อืม
กินกับข้าวเหนียวคือได้ใครที่อยากมาร้านนี้คือมายังไงพี่โอ๊ต
ก็ กูพูดไปแล้ว <laughs> แต่ว่า
<laughs> เอาพูดไปแล้วพูดอีก
ตรงข้ามประตูพหลโยธินมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเลยนะครับน้องๆนิสิตเรียนเสร็จสอบเสร็จเครียดควิดเสร็จอะไรมาเลยกินแล้วตื่นเลยแบบช
ก็คือิ
ลๆกันสังสรรค์
แล้วคือร้านเนี้ยเปิดตั้งแต่เช้าจนถึงประมาณสี่ห้าทุ่มเลย
ดึกเลย
ดึกเลยใช่
ตื่นเลยแน่นอน
เนี่ยกินกันเถอะ
ก็แนะนำกินกันดีกว่า
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน
Roloft ค่ะเป็นคาเฟ่เปิดใหม่เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามีอะไรไป Roloft นะครับอยู่ตรงข้ามมอเหมือนกัน
ถ้าลง บี ที เอส มาใช่ไหมจากร้านล้อเกวียนก็เดินตรงมาก็จะเจอ Roloft เลยใกล้มาก
โล
อ่าใช่
แบบติด
ใกล้ใกล้
ติดกันเลย
กันเลย
แบบใกล้
บรรยากาศร้านก็จะเป็น loft และ
อ่า
and cozy
แล้วเขาจะแต่ง art art นิดนึงในร้านก็จะมีเครื่องดื่มขนมนะคะแล้วก็เป็นเหมือน co-working ได้ด้วยวันนี้สั่งอะไรมาบ้างเนี่ยตัวแรกนะคะก็จะเป็น
ชีสเค้กหน้าใหม่
ชีสเค้กหน้าไม้
อ่าโอ้น่ากินมากเขาบอก signature เลยถูกไหมอันเนี้ยแล้วอันนั้นอะไรคะ
อันนี้คือกะหรี่ปั่น
กะหรี่บัน
นี่ก็คือเครื่องดื่มนะคะอย่างของโบ๊ทอันนี้เป็น peach lemon soda อันนี้ของน้องเพลงเป็น
อันนี้คือ พลาก็เป็น Thai tea น้ำส้มเลมอนนะคะ
เลมอน
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันไป
เดี๋ยวมันหายร้อนไปก่อน
โอ้โห เฮ้ย ทำไมน่าเกลียดอย่างเงี้ย
อุ้ย
เอาตัดตัดให้หน่อยดิ <laughs> ไม่มีส้มตัดให้หน่อยน้องพิมพ์
อืมร้อน
อืมเนี่ยค่ะ
อร่อยนะ
มันนมปังกระเทียมอ่ะเพียงแต่ว่ามันอยู่ในรูปของบัตร
ครีมชีสใช่ไหม
มึงขอบอะไร
ก็มันขนมปังกระเทียม อันนี้คือชีสใช่ไหมอ่ะมันออกเปรี้ยวๆหวานๆอ่ะหวานแต่ขนมปังมีความเปรี้ยวผสมนิดเปรี้ยวแบบไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดนะเปรี้ยวแบบจากครีมเห็นไหมมันมีครีมอยู่ตรงเนี้ยในขนมปัง แล้วก็มีกลิ่นกระเทียมนิดๆทุกอย่างคือไม่แรงเกินไปไม่โดดเกิน
อ่ะมาดูที่เมนูนี้นะ
ชีสเค้กหน้าไหม้เทคนิคของการทำเค้กหน้าไหม้เนี่ยมันคือการเอาไฟมาเผาใช่ป่ะ
ชีสเค้กหน้าไหม้
<laughs> กูถามว่ากูไม่รู้ เรามีทองคำเปลวด้วย หอมมากมันจะมีกลิ่น
อุ้ย
วันนี้ล่ะจ๊ะ
เหมือนกินวานิลลาแต่มันเปรี้ยวแบบไม่โดดอะรู้สึกว่าเสน่ห์ของร้านนี้คือรสชาติทุกอย่างมันลงตัวกันไม่มีอะไรโดดคือมันมีหลายรสชาติมากหวานเปรี้ยวอะไรเงี้ยแต่ทุกอย่างมันแบบกลมกล่อมน้ำเป็นไง
น้ำอร่อยเลยก็เป็นพีชโซดาเนาะก็จะมีความเปรี้ยวแล้วก็พีชเนี่ยมันจะหวานหวานข้างล่างจริงๆมีของกินด้วยเนาะมีแบบอาหารคาวมี
มีสปาเกตตี้
อ่าหรือจะกินแบบเฟรนช์ฟรายอะไรเงี้ยก็มีเนาะ
ใช่
อิ่มมากๆเลยค่ะน้องๆโอ้ยคือแต่ละร้านเนี่ยโอ้มันอร่อยจนแบบอิ่มแล้วนะแต่จะกินอีกอ่ะ
จริง
ใช่แต่ละร้านก็คือมีทั้งความอร่อยคุณภ
เนาะ
คุณภาพ
าพแล้วก็ปริมาณที่เพียงพอเพียงพอต่อพุงของเรา
ใช่แล้วราคาเนี่ยไม่แพงนะคะสำหรับนิสิตนักศึกษานะคะ
ย่อมเยา
และอีกที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะน้องพีมน้องเพลง
ค่ะ
เดินทางง่ายมากนะคะ
อ่า
ใช่อันนี้เรื่องจริงเลยนะ
อ่า เดินออกจากนอกมอเนี่ยเดินเข้าไปตรงข้ามหรือว่าจะลงรถไฟฟ้าเนี่ยก็ถึงเลยเนาะใน
คือ
ร้านที่เราเลือกมา
ใช่ร้านที่เราร่วมมาจะอยู่ทางเส้นพหลเส้นงามวานที่เดินทางสะดวกนะคะ
เส้นงาม
สำหรับวันนี้นะคะช่อง CLUBTAAI รายการของเรานะคะก็เปิด อี พี แรกไปกับการพาของกินย่านมอเกษตรนะคะ
แถวมอเรา
ใช
นะแต่ว่าช่องของเราเนี่ยไม่ได้มีแต่เรื่องกินนะน้องเพลงยังมีเรื่องอะไรอีก
่ มีเที่ยวจะมี
ไลฟ์สไตล์ด้วยอะไรอย่างนี้
ไลฟ์สไตล์ไลฟ์สไตล์พวกแบบว่าเราเผยอีเวนต์อะไรอย่างนี้หรือ
อ่า
อ่า
แฟชั่นหรืออะไรก็รอติดตาม อีพีถัดไปแล้วก็รายการถัดไปว่าจะเป็นรายการอะไรนะคะตอนตอนนี้ก็ขอ
รอติดตามรอติดตาม
อุบอิบไว้ก่อน
อุบอิบไปก่อน
โอเคไว้ก่อน
กำลังทำอยู่นะคะฝาก
นะ
เออ
กดไลค์
กดแชร์กด
กดแชร์ กด
Subscribe ด้วยนะ
subscribe
subscribe ด้วยนะใช่
คะนะคะวันนี้ CLUBTAI เพลงโอ๊ตพีมเราไปก่อนนะคะสวัสดีค่
สวัสดีค่
ค
ะ
รับ
ะ
อุ้ยแพทเปรี้ยวชิบหายเลย
เขาบอกหวาน
เปรี้ยวแบบ เปรี้ยวกรี๊ดเลยอ่ะ
อืมอร่อยไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
เปรี้ยว มึงชอบเหรอ
มึงคนก่อนดิมึงเขย่าเหมือนกูเนี่ย